ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มานมัสการพระเจ้าทันใจที่จังหวัดเชียงใหม่ ด
ได้คำ
อยคำนะฮะ อันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพ่อหนานนะครับผม
ครับ
พ่อหนานจะมาเล่าประวัติให้ฟังนะฮะว่าพระเจ้าทันใจอายุ 500 ปีใช่ไหมพ่อหนาน
ครับ
อายุ 500 ปีทีเดียว
510 ปี
510 ปี แล้วประวัติเป็นมายังไงครับพ่อ
ก็ประวัติในการสร้างก็สร้างในยุค ของพระเจ้ากุณาเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ประมาณ500ก็ในช่วงนั้น500กว่าปีก็อายุของพระเจ้าทันใจตอนนี้ก็510 ปี สร้างในยุคของพระเจ้ากือนาเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ หลังพญามังรายก็ร้อยกว่าหลังพญามังรายนี่ประมาณ100 กว่าปีนิดหน่อยนะครับ การสร้างพระเจ้าทันใจก็สร้างวันเดียวให้เสร็จ สร้างหลายวันไม่ได้ มันจะไม่ทันใจ หาเลิกหายามเลิกหามยามดีแล้วก็สร้าง ภายใน1 วันให้เสร็จทำพิธีให้เรียบร้อยพระเกจิอาจารย์สมัยนั้นครูบาอาจารย์เขาเก่งเขาศักดิ์สิทธิ์ ทำพิธีภายใน1 วันให้เสร็จเรียกว่าพระเจ้าทันใจ ตอนนี้ก็ อายุ510 ปี นั่นแหละสร้างที่นี่เลยนะครับ สร้างตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลยเมื่อ 510 ปีที่แล้ว
ตรงนี้เลย นั่นแหละสร้างตรงนี้ไม่ได้โยกไม่ได้ย้ายอะไรสร้างตรงจุดนี้เลย
วันเดียว โหบางคนยังเข้าใจผิดว่ามา อัญเชิญมาจากพม่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่มี เชิญที่ไหนไม่มี สร้างที่นี่
ชาวเชียงใหม่แต๊ๆเลย
พม่านี่มันเขาเรียกว่าเทพทันใจ
อ๋อ
ที่ชี้อย่างเงี้ยนะนั่นเทพทันใจ
อ่า
เป็นฆราวาสไม่ใช่พระพุทธเจ้า
อ๋อ อันนี้คือพระพุทธเจ้า
นี่พระพุทธเจ้าแต่ทางล้านนาเรียกว่าพระเจ้าทันใจ หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
อืม
ทันอกทันใจ
อืม
เป็นพระพุทธรูปก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละ
ครับ
แต่ว่ามันเป็น ประวัติประเพณี ที่สืบทอดกันมาอันยาวนาน เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ในการสร้าง เฉพาะล้านนาเนี่ยนะ เขาจะสร้างคำว่า พระเจ้าทันใจพระเจ้าทันใจใช้คำนี้
แปลว่าเป็นภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์ของเรา
สมัยโน้นนะเดี๋ยวมันสืบมาก็การจะสร้างพระนะมัน
ของชาวเชียงใหม่
นักปราชญ์ราชบัณฑิตสมัยโบราณโบราณคิดขึ้นมาแล้ว สร้างพระถวายตั้งชื่อไปเลยว่าพระเจ้าทันใจ มันจะได้ทันอกทันใจขอพรทันอกทันใจอันเนี้ย แล้วแต่นะ คือพระพุทธรูปของเรานั่นเองนั่นน่ะพระพุทธเจ้านั่นแหละ
แล้วหลวงพ่อพระเกจิองค์นั้นท่านรูปนั้นท่านชื่ออะไรฮะตอนที่ท่านสร้าง
ก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีใครสามารถรู้ได้เพราะไม่ได้บันทึกไว้
อ๋อ
แต่การสร้างอย่างนั้นนะพระเกจิอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนนั้น เขาเรียกว่าครูบา
ครูบาอ๋อ
ช่วงหลังก็มาเรียกกันเกจิอาจารย์ อันนี้เป็นภาคกลางก็เรียกชื่อกันเกจิอาจารย์พระเกจิอาจารย์สมัยก่อนเขาเรียกว่าครูบา คือพระ สงฆ์ที่มีฤทธิ์ นะ หาฤกษ์หามยามดี จะสร้างวันต้องวันดี นะได้แล้วก็รีบสร้างเลย
แปลว่าระดับครูบานี่แปลว่าท่านต้องมีปริศนาธรรม
ก็มีฤทธิ์มีฤทธิ์เนี่ย
เนี่ยมีท่านที่ท่านทำสิ่งนี้มีปริศนาธรรม อะไรแฝงไว้ไหมฮะเพื่อจะสอนชาวเชียงใหม่หรือ คนที่มานมัสการมากราบ
อ๋อพระเจ้าทันใจนี่ก็ทำเป็นปริศนาให้เขาให้คนที่ สร้างแต่คุณงามความดี มาขอพรให้ท่าน
อืม ครับ
ให้มีศีลมีศีลธรรมอันดีงามห้ามเบียดเบียนกัน
อืม
สร้างแต่คุณงามความดี ละความชั่วสร้างความดี พ
อืม
ระก็สอนอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าการสร้างให้มีฤทธิ์ คนมาขอพรแล้วจะรู้มีฤทธิ์ ฤทธิ์มันเกิดกับบุคคลทุกคน
อ๋อฤทธิ์เกิดขึ้นกับบุคคลทุกคน
ที่ได้ปฏิบัติได้สร้างแต่คุณงามความดี
ปฏิบัติ เราต้องทำ
เราต้องทำเนี่ยครับมันก็มีศีลสมาธิและปัญญา
อืม อืม
ทานศีลมีภาวนาเขาก็ต้องทานด้วยต้องรักษาศีลด้วยไหว้พระมาขอพรท่านก็เรียกว่าการไหว้พระ
อืม
คือภาวนานั่นแหละ
ก็คือเรียกว่าความเป็นพระต้องอยู่ในตัวเราด้วย
ต้องมีนี่อันนี้มันประกอบอยู่แล้ว
อืม ครับ
ที่เขาสำเร็จโดยเร็วโดยพลันนี่เขามี
อืม
ทานมีศีลมีภาวนามาขอพรท่านก็ถือว่าภาวนา
อืม
มาไหว้ตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่
อืม
มั่นคง ครูบาอาจารย์สมัยก่อนนั่นมันเก่ง
ครับผม
มีฤทธิ์
อืมอืม
อธิษฐานจิต เสกอะไรเนี่ย ท่านส่วนใหญ่ท่านก็มีฌานมีสมาบัติ
อืม
เนาะ
เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่ง
เป็นพระอริยเจ้าอริยสงฆ์
ครับ ในมุมหนึ่งก็เหมือนว่าสิ่งที่อันนี้เป็นพร จากพระ มาถึงพวกเราให้เห็นว่าสิ่งเนี้ย
ครับ
ที่บอกทันใจเนี่ยอาจจะเป็นคือทันใจของพระ ไม่ใช่ ทันใจตามโลกตามความโกรธความหลง
ใช่
ให้ทันใจของพระ
ทันใจของพระ
ให้เรามีความเป็นพระที่อยู่ใน
ให้มีจิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์
อ่าฮะ
ใจตรงนี้ใจต้องสะอาด
อืม อืมอืม
จิตใจต้องสะอาด
เราถึงจะได้ทันใจ
ใช่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องจิต
อ่า
นะจิตเตสังกิริเถทุกขติปฏิกังขาจิตเตสังกิริเถสุขติปฏิกังขาจิตคิดดีทำดีก็มีความสุข
ครับ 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 อืม
จิตคิดไม่ดีก็ทุกข์
ครับผม
นะ
ครับผม
มันเป็นอย่างนั้นไง ว่า
ขอบคุณ
ทันจิตทันใจทันอกทันใจนั่นแหละ
อ่าฮะ
ความหมายเนาะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
เจตนาดีมันก็ทันอกทันใจ นะ
<laughs> ต้องอ่านนี่เจตนาดีก่อน
เจตนาดี
จึงจะได้ทันอกทันใจ
ทันอกทันใจ
อ่าขอบคุณมากนะฮะสำหรับพ่อหนานให้ที่ให้ลูกเล่าให้ลูกหลานได้ฟังซึ่งบางทีไม่เข้าใจ
นั่น ครับ ใช่
อาจจะมองดูอะไรเผินผิวเผินได้เห็นถึงภูมิปัญญาที่ล้ำลึกของ
ใช่
บรรชาวเชียงใหม่นะฮะ
ครับใช่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่าน
ฮะ ครับผม
มีปรัชญาปริศนาธรรมแอบแฝงอยู่แล้วเนาะ
อ่าฮะ อืม ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับพ่อ
สาธุสาธุครับ
นะครับเรียนเชิญนะครับเชียงใหม่ดอยคำ พระเจ้าทันใจ
โอ้
พบพระที่อยู่ในใจ แล้วจะได้ทันใจตามใจพระไม่ใช่ตามใจคนนะครับ